สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาดูเงินทดแทนกรณีตายที่ได้รับผลประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมนะคะ ว่าสามารถจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์คนเดียวได้เลยไหม ในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์อีกคนมอบอำนาจให้ผู้มีสิทธิ์อีกคน รับเงินโดยตรงจากประกันสังคมได้เลยไหมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสรุปประเด็นนี้ให้กับทายาทของผู้ประกันตน และผู้ประกันตนได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับสิทธิประโยชน์กรณีตายสำหรับผู้ประกันตน วันนี้เราจะพูดถึงเงินอยู่ 3 ก้อน ก็คือเงินค่าทำศพ เงินสงเคราะห์กรณีตาย และเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ซึ่งเงินแต่ละก้อนนั้นจะมีผู้รับผลประโยชน์แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในแต่ละส่วนนะคะสำหรับผู้ที่รับผลประโยชน์และยังมีชีวิตอยู่นะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และก็สำเนาหน้าบัญชีออมทรัพย์ ในกรณีที่มีพร้อมเพย์นะคะ ที่ผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักก็ไม่ต้องใช้หน้าบัญชีออมทรัพย์นะคะสำหรับผู้ที่รับผลประโยชน์ที่เสียชีวิตแล้วนะคะ ก็ต้องมีสำเนาใบมรณบัตรหรือหนังสือรับรองการตาย หรือหนังสือรับรองว่าเป็นผู้สูญหายนะคะ ก็ต้องแนบหลักฐานเหล่านั้นด้วย ซึ่งจะมีอยู่2ส่วน ต้องดูว่าเงินแต่ละก้อนนั้นใครได้รับผลประโยชน์นะคะสำหรับเงินก้อนแรกก็คือเงินค่าทำศพ เงินค่าทำศพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 ก็จะอยู่ที่ 50,000 บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 และ 2 ก็จะอยู่ 25,000 บาท ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 ก็จะอยู่ที่ 50,000 บาทสำหรับใครจะมีสิทธิ์หรือผู้ประกันตนที่เสียชีวิต จะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ให้เรานะคะนำใบมรณบัตรหรือโทรตรวจสอบที่สำนักงานประกันสังคมอาจจะแจ้งเลขที่ประจำตัวประชาชน 13 หลักกับเจ้าหน้าที่ไปนะคะ แล้วก็ตรวจสอบว่าผู้ประกันตนท่านนี้ได้เสียชีวิตลงวันที่เท่าไหร่นะคะ มีสิทธิ์อะไรจากประกันสังคมที่จะได้รับบ้าง มีเงินค่าทำศพไหมนะคะ เพื่อเราจะได้เตรียมเอกสารหรือตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในเบื้องต้นทายาทของผู้ประกันตนถ้าสะดวกเข้าไปติดต่อก็เข้าไปติดต่อ ถ้าไม่สะดวกก็ต้องโทรสอบถามไปยังสำนักงานประกันสังคมนะคะสำหรับผู้รับผลประโยชน์เงินค่าทำศพนี้มีใครบ้างนะคะ อาจจะเป็นบิดามารดาสามีภรรยา หรือญาติของผู้ประกันตน หรือผู้ที่ทำหนังสือระบุว่าให้เป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตน และสำคัญต้องเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนจริงๆ มีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตน ในกรณีที่ไม่ใช่ทายาทโดยตรงนะคะ ทางประกันสังคมบางครั้งนะคะ ต้องบอกว่าบางครั้งอาจจะมีการขอดูบิลหรือให้พยานที่เป็นทายาทของผู้ประกันตนเซ็นเอกสารว่าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตน อันนั้นก็อยู่ในขั้นตอนของ ประกันสังคมกับผู้ที่รับผลประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ต้องเตรียมหลักฐานตามที่สำนักงานประกันสังคมแนะนำนะคะ อันนี้ก็คือสามารถเป็นใครก็ได้ ถ้าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนจริงๆ ก็รับเงินดังกล่าวไปได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูเงินสงเคราะห์กรณีตาย เงินสงเคราะห์กรณีตายนะคะ ถ้ามาตรา 33 หรือ 39 ต้องดูที่การจ่ายเงินสมทบนะคะ จะได้รับตั้งแต่ 0 ถึง 90,000 บาทนะคะทำไมถึงเป็น 0 นะคะ เพราะถ้าในกรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 39 หากยังจ่ายเงินสมทบน้อยกว่า 36 เดือนก็จะไม่ได้รับเงินสงเคราะห์กรณีตายนะคะ หากจ่ายตั้งแต่ 120 เดือนขึ้นไปก็50%ของค่าจ้างเฉลี่ย 12 เดือน ณ ปัจจุบันฐานสูงสุดจะอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ เงินสูงสุดที่จะได้รับของเงินสงเคราะห์กรณีตายก็จะอยู่ที่ 90,000 บาทนะคะ เงินก้อนนี้ต้องตรวจสอบที่สำนักงานประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผู้ประกันตนที่เสียชีวิตจะได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 และ 2 ถ้าส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 60 เดือน ก็จะได้รับเป็นเงินก้อน 8,000 บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 จะไม่ได้รับนะคะ เงินสงเคราะห์กรณีตายนี้ใครจะได้รับนะคะ ถ้าผู้ประกันตนทำหนังสือระบุว่าให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะ1คน2คน3คนนะคะ ผู้ที่ทำหนังสือระบุก็รับเงินดังกล่าวไป ส่วนในกรณีที่ไม่ได้ทำหนังสือระบุไว้เลยก็ต้องให้ทายาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาบิดามารดาหรือบุตรตามจำนวนที่เท่ากันนะคะ มีเงินอยู่เท่าไหร่ก็แบ่งตามสัดส่วนที่เท่ากันนะคะ ต่อมาเรามาดูเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ เงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ก็ตามที่ผู้ประกันตนสะสมไว้ จะได้เท่าไหร่นั้นเราก็ต้องตรวจสอบที่สำนักงานประกันสังคมให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ จะไม่ได้มอบให้กับผู้ที่ทำหนังสือระบุ คนเดียวนะคะ จะต้องมอบให้กับทายาทตามกฎหมายก่อน แบ่งตามสัดส่วนตามจำนวนนะคะ ถ้าผู้ประกันตนมาตรา 33 39 ก็ต้องดูนะคะว่ามีบุตรกี่คนนะคะ บุตรแบ่ง2ส่วน บุตร3คนก็แบ่ง3ส่วน สามีหรือภรรยา1ส่วน บิดามารดาที่มีชีวิตอีก1ส่วนนะคะ แล้วก็ผู้ทำหนังสือระบุอีก1ส่วน ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็ต้องแบ่งให้ บิดามารดาสามีภรรยาและบุตรของผู้ประกันตนและบุคคลซึ่งทำหนังสือระบุตามจำนวนที่เท่ากันก็คือสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะรายละเอียดเหล่านี้นะคะเราสามารถตรวจสอบได้ที่สำนักงานประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาสรุปคำถามนะคะ ว่าเงินทดแทนกรณีตายสามารถจ่ายให้คนเดียวได้ไหมหากผู้มีสิทธิ์อีกคนมอบอำนาจให้ผู้มีสิทธิ์อีกคนนะคะ สำหรับเงินค่าทำศพถ้าผู้มีสิทธิ์อีกคนนั้นได้เป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนคนเดียวนะคะและก็มีหลักฐานแสดงผู้จัดการศพผู้ประกันตนก็รับเงินดังกล่าวคนเดียวได้เลยส่วนเงินสงเคราะห์กรณีตายนะคะหากผู้ประกันตนที่รับมอบอำนาจให้ทำคนเดียวนะคะแล้วก็ทำหนังสือระบุคนเดียวก็สามารถรับเงินดังกล่าวได้เต็มจำนวนนะคะยกเว้นเงินบำเหน็จชราภาพอย่างไร ต้องแบ่งตามสัดส่วนของผู้รับผลประโยชน์ตามจำนวนที่เท่ากันนะคะ สำหรับในกรณีที่ผู้ประกันตนอีกท่านหนึ่งมอบอำนาจให้ผู้ประกันตน อีกท่านหนึ่งที่มีสิทธิ์นะคะให้รับคนเดียวสามารถทำได้ไหมนะคะในกรณีของการมอบอำนาจให้ไปดำเนินการเรื่องเอกสารนะคะสามารถมอบอำนาจให้อีกคนไปทำให้ได้อยู่แล้วแต่การมอบอำนาจให้รับเงินโดยตรงจากสำนักงานประกันสังคมนะคะอันนี้ก็ไม่น่าจะทำได้นะคะน่าจะอยู่ในส่วนของผู้ประกันตนนะคะที่รับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็น1คน2คน3คนนะคะตกลงกันภายหลัง รับเงินจากสำนักงานประกันสังคมไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งมอบอำนาจให้รับเงินแทนซึ่งไม่น่าจะสามารถทำได้นะคะอันนี้ก็ต้องคุยรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดในกรณีที่อีกคนหนึ่งอาจจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกในการเข้ามาติดต่อนะคะอาจจะทำให้ไม่ได้รับเงินก้อนนั้นก็เลยสามารถมอบอำนาจรับเงินโดยตรงได้ไหมซึ่งโดยส่วนใหญ่ที่เจอนะคะก็ยังไม่มีกรณีไหนที่สามารถโอนเงินของผู้รับผลประโยชน์อีกคนหนึ่งให้กับอีกคนหนึ่งได้นะคะก็จะต้องโอนเงินให้จำนวนที่เท่ากันนะคะหลังจากนั้นค่อยตกลงกันอีกทีหนึ่งนะคะส่วนเอกสารอีกคนหนึ่งนะคะณปัจจุบันเราก็สามารถยื่นผ่านระบบออนไลน์ได้สแกนเอกสารได้เราก็สามารถใช้ระบบออนไลน์นะคะเข้ามาในการยื่นเอกสารไปยังสำนักงานประกันสังคมได้เพื่อจะได้ไม่ติดปัญหาในการยื่นนะคะสำหรับ กรณีที่สงสัยไม่แน่ใจนะคะเราก็ต้องเข้าไปติดต่อสอบถามที่เจ้าหน้าที่ประกันสังคมในพื้นที่ที่เราอยู่ใกล้นะคะอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำอีกครั้งว่าจะต้องจัดเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุป เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ